มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ล้วนแต่มีดวงตาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน เป็นเหมือนจักรวาลของพวกเขา คำพูดนี้เป็นของดร.เอียนเกรย์ ผู้ที่เป็นทั้งพ่อ สามี และนักวิทยาศาสตร์ ในตอนที่ยังเป็นเด็กเอียนรู้มาว่า กล้องถ่ายรูปเลียนแบบมาจากดวงตามนุษย์ รับแสงผ่านเลนส์และก็ประมวลผลมาเป็นรูปภาพ ตั้งแต่นั้นเอียนก็หลงใหลในการบันทึกภาพของดวงตามนุษย์มากมาย แต่มันมีดวงตาอยู่คู่หนึ่ง ที่เอียนนั้นอยากจะให้ทุกคนจดจำรายละเอียดเอาไว้ให้ดี มันคือดวงตาคู่นี้ I Origin หนึ่งรักในจักรวาล มันเริ่มขึ้นเมื่อ 8 ปีก่อน ตอนเอียนอายุ 26 ปี เรียนปริญญาเอกอยู่ที่นิวยอร์ก ในคืนนั้นมันเป็นปาร์ตี้ฮาโลวีน เอียนขึ้นมาสูบบุหรี่ที่ดาดฟ้า และก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธออยู่ในชุดสีดำ พร้อมกับปิดบังใบหน้าของเธอเอาไว้ แต่เพียงแค่นี้มันก็พอแล้ว พอที่จะทำให้เอียนต้องเดินเข้าไปทำความรู้จักกับเธอ และก็ขอเธอออกมาตรงๆว่า ผมขอถ่ายรูปดวงตาคุณได้ไหม มันเป็นงานอดิเรกของผม และเธอคนนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธ ทำให้เมื่อเอียนเริ่มถ่าย เริ่มได้เห็นดวงตาคู่นี้แบบชัดเจน ทั้งสีและความไม่สมบูรณ์แบบในดวงตา มันก็ทำให้เขานั้นหลงเสน่ห์ดวงตาคู่นี้ขึ้นมาทันที เพราะดวงตานับร้อยนับพันคู่ที่เอียนเคยถ่าย มันไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน และนิสัยของเธอนั้นก็แปลก จู่ๆเธอก็เล่าเรื่องของนกกระทาให้ฟัง เธอนั้นขี้เล่น และก็แปลกมาก เธอเล่าให้ฟังว่า เมื่อนกกระทาเจอคู่ของมัน มันจะมีทั้งสุขและเศร้าอยู่ในเวลาเดียวกัน สุขเพราะคู่มันมองว่าความรักเพิ่งจะเริ่มต้น เศร้าเพราะมันรู้ว่าความรักมีวันหมด และค่ำคืนแห่งความสุขของเอียนก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เธอเป็นฝ่ายจู่โจมเอียนแต่จู่ๆเอียนก็ได้พูดกับเธอว่าพรุ่งนี้เช้าคุณจะไม่มานึกเสียใจทีหลังนะ และคำพูดสั้นๆแค่นี้ มันก็ถึงกับทำให้เธอลุกขึ้นและออกไปจากที่นี่ทันที แม้ว่าเอียนจะพยายามวิ่งตามเธอ แต่มันก็ไม่ทัน ดูเหมือนว่า เธอไม่ได้ต้องการจะรู้จักใครเป็นพิเศษ แต่กับเอียนแล้ว เขามองว่าเธอนั้นพิเศษมาก หลังจากค่ำคืนนั้นผ่านไป เอียนก็ต้องกลับมาเรียน กลับมาที่ห้องแลบเพื่อทำวิจัยต่อ และยังคงวนเวียนอยู่กับอนุชีววิทยาและพันธุศาสตร์ และเอียนนั้นก็มีเพื่อนสนิทอย่างเคนที่เป็นคนฉลาดมากๆ และในวันนี้ก็จะมีนักศึกษาปีหนึ่งมาฝึกงานที่ห้องแลบ โดยที่เอียนนั้นจะต้องดูแลและสอนงานให้เธอ และเธอคนนี้มีชื่อว่าเคเลน ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ใช่นักศึกษาปีหนึ่งธรรมดาธรรมดาอย่างที่เอียนเคยสอนมาก่อนหน้านั้น แต่เธอก็มีชุดความคิดที่แตกต่าง และมันก็ฉายแววออกมาตั้งแต่แรกที่ได้พูดคุยกัน และในคืนนี้ระหว่างที่เอียนกำลังนั่งคุยกับเคน ก็ทำให้รู้ว่าเอียนนั้นคิดถึงผู้หญิงในคืนวันฮาโลวีนมากๆแม้ว่าจะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน แต่ความรู้สึกมันก็เหมือนกับคนอกหักเพียงไม่กี่นาทีที่ได้พูดคุยกับเธอ มันก็เหมือนถูกเติมเต็มช่องว่างในชีวิต และพอจากกันมันก็เจ็บปวดใจแปลกๆและวันนี้มันก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาของเอียนอีกวันหนึ่งไม่มีอะไรพิเศษ เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ บุหรี่และลอตเตอรี่11เหรียญ11เซนต์มันเป็นยอดเงินที่เขาต้องจ่าย และมันก็ทำให้เอียนถึงกับยิ้มออกมาเพราะเขามีเงินในกระเป๋าพอดีเป๊ะเลย และเมื่อออกมาจากร้าน เวลาของใบเสร็จที่ซื้อลอตเตอรี่ไปนั้นมันก็ยังเป็น 11:11 น.และชายหนุ่มที่เชื่อในวิทยาศาสตร์มาตลอดก็เริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้นมาเพราะเมื่อรถเมล์สาย 11 บรอดเวย์มาจอดตรงหน้า เขานั้นก็ตัดสินใจเดินขึ้นไป แล้วก็เริ่มมองหาสัญญาณหรืออะไรสักอย่างซึ่งมันก็ไม่ได้มีตัวเลข 11 หรืออะไรอีกแล้วแต่มันมีเสียงของสุนัขที่เห่าออกมา และรถเมล์ก็จอดทำให้เอียนตัดสินใจลงป้ายนี้ เขาไม่รู้ว่าจะหาอะไรแต่มันสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่พาเขามาที่นี่และเอียนก็ได้เจอแล้ว ดวงตาคู่นี้ ที่เขาคิดถึงมาตลอด ทำให้เอียนเริ่มค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าใครเป็นนางแบบให้กับเครื่องสำอางเดวอน และก็เจอแล้วโซฟีเอลิซอนโดเธอมีโซเชียลและก็มีร้านกาแฟโปรดทำให้เอียนเริ่มออกตามหา เอาเวลาว่างทั้งหมดไปนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟ แล้วก็กลับมาที่ห้องแลบต่อวนลูปอยู่อย่างนี้ทุกวันพร้อมกับเฝ้ามองเคเลนนักศึกษาปีหนึ่ง ที่ดูเหมือนเธอจะมีพรสวรรค์มากๆจู่ๆเอียนก็บ่นออกมาว่า เราอาจจะเสียเวลาทั้งชาติคว้าน้ำเหลวแต่เคเลนกลับตอบว่าพลิกหินแต่ไม่เจออะไรก็คือความคืบหน้า และวันนี้โชคก็เข้าข้างชายหนุ่มอย่างเอียนในขณะที่กำลังนั่งอยู่บนรถไฟ โซฟีเธอก็อยู่ที่นี่เหมือนกันเอียนตื่นเต้นมากส่วนโซฟีเองเธอก็จำชายหนุ่มคนนี้ได้ แม้ว่าชายหนุ่มคนนี้จะไม่ได้อ้าปากพูดอะไรออกมาแต่เธอก็รับรู้ได้ว่าชายหนุ่มคนนี้คิดยังไงกับเธอ เลยเมื่อโซฟีเดินหนีออกมา เอียนก็เดินตามเข้ามาใกล้ๆ และเริ่มทำความสัมพันธ์แบบแปลกๆเริ่มเปิดเพลงให้เธอฟัง และก็เดินตามติดเธอไม่หยุด มันแปลกแต่กลับได้ผล โซฟีเธอหยุดและหันกลับมา และมันก็ทำให้เธอนั้นโดนจูบในทันทีแม้ว่ามันจะแปลกๆไปสักหน่อยแต่เธอก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือว่าเธอนั้น ก็คิดถึงชายหนุ่มคนนี้อยู่เหมือนกัน และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มขึ้นจากตรงนี้ ภายในร้านกาแฟเล็กๆเอียนเริ่มถามทุกๆอย่างเกี่ยวกับตัวตนของเธอ ทั้งครอบครัวพี่น้องอาหารที่เธอชอบหรือแม้แต่ศาสนา จึงทำให้ได้รู้ว่า ทั้งคู่มีอะไรที่ตรงข้ามกันอยู่อย่างหนึ่งโซฟีเธอเป็นคนที่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติสิ่งลึกลับแต่เอียนนั้นไม่ใช่เลย เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เชื่อแต่ข้อเท็จจริงที่มันพิสูจน์ได้หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แทบจะตัวติดกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด มีความสุขร่วมกันทั้งกลางวันและกลางคืนส่วนทางด้านงานวิจัยเอียนก็แทบจะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว เพราะเคเลนนักศึกษาปีหนึ่งคนนี้ เธอเป็นคนที่ฉลาดมาก และใกล้จะค้นคว้าวิจัยสำเร็จแล้วอีกด้วย และวันนี้เอียนกับโซฟี ก็ถกเถียงกันเรื่องเหนือธรรมชาติอีกครั้งเพราะเอียนเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับเลข11มันมีอยู่มากมายเต็มไปหมดในวันนั้นและมันก็พาเขาไปเจอกับดวงตาคู่หนึ่งทำให้โซฟีพูดออกมาว่า อันที่จริงแล้วคุณมีเซนส์รู้ไหม คุณมีของแต่แค่คุณไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริง ตั้งแต่เอียนได้รู้จักกับโซฟีเรื่องเหนือธรรมชาติพวกนี้ มันก็เริ่มเข้ามาใกล้ตัวเขามากขึ้นและจู่ๆโซฟีก็พูดขึ้นมาว่า คุณย้ายไปอยู่กับฉันไหม แล้วมันก็ทำให้เอียนรีบตกลงในทันทีเพราะที่เขาอาศัยอยู่นี้มันแคบและก็อึดอัดมาก แล้ววันต่อมา เอียนก็เก็บข้าวของและย้ายไปอยู่กับโซฟี พอเข้ามาในห้องเอียนก็ได้พบกับรูปถ่ายของคนในครอบครัวซึ่งเธอนั้นก็ไม่เคยได้เล่าอะไรเกี่ยวกับพ่อแม่สักเท่าไหร่เธอมีรูปภาพที่เธอเชื่อมากมายติดอยู่ในห้องอย่างนกยูงสีขาวที่เธอเชื่อว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของวิญญาณที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก และรูปต่อมามันก็เป็นรูปภาพที่ตั้งอยู่ในสุสานเซนต์แอนเธอพูดว่านี่แหละคือหลักฐานของโลกวิญญาณ ดวงตามันปรากฏขึ้นในตอนที่ช่างภาพถ่ายพอดีแต่เอียนนั้นไม่เชื่อ เขาคิดว่ามันถูกทำขึ้นมาจาก Photoshop หลังจากนั้นต่อมา งานวิจัยของเอียนก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว มันเป็นเกี่ยวกับการทดลองของสัตว์ที่ไม่มีดวงตาแต่มี DNA ที่ส่งผลต่อการพัฒนาดวงตาได้ มันเป็นสมมติฐานที่เคเลนคิดขึ้นมาและมันก็เป็นไปได้ยากมากที่จะค้นคว้าสำเร็จเพราะมันมีมากกว่า 400,000 สายพันธุ์และตอนนี้ทั้งคู่ก็เข้าใกล้มันมากขึ้นแล้วส่วนชีวิตคู่ของเอียนกับโซฟี แม้ว่าทั้งคู่จะมีอะไรที่เชื่อไม่เหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ทั้งคู่นั้นรักกันน้อยลงโซฟีเธอชอบพูดอะไรแปลกๆวันนี้เธอขอให้เอียนสัญญาออกมาว่าจะทำตามทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไรเธอบอกว่า ถ้าเธอตายไปเธออยากให้เผาหรือฌาปนกิจศพเธอไม่อยากถูกฝังอยู่ในใต้ดิน ส่วนเอียนนั้นก็คิดว่าฝังไว้จะดีกว่าเผื่อว่าวันหนึ่งนักวิทยาศาสตร์จะเอา DNA เรากลับมาสร้างใหม่ เราจะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดความคิดที่แตกต่างกันแบบนี้ แต่มันก็ยังแอบมีความโรแมนติกแบบนี้อยู่ตลอด และทันใดนั้นเองเอียนก็พูดออกมาว่าเราแต่งงานกันเถอะ แล้ววันต่อมา ทั้งคู่ก็มาจดทะเบียนสมรสกันแต่มันก็ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ทั้งคู่จะต้องกรอกรายละเอียดเอาไว้ก่อนและหลังจากนั้น ก็รออีก24ชั่วโมงถึงจะแต่งงานกันได้ มันเป็น24ชั่วโมงแห่งการตัดสินใจ ว่าทั้งคู่นั้นยังอยากที่จะแต่งงานกันอยู่หรือเปล่า มันก็ทำให้โซฟีเซ็งเพราะไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแบบนี้ด้วย และในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับเคเลนเธอก็ได้โทรเข้ามาหา เธอบ่นออกมาทันทีว่าโทรมาตั้งหลายสายแล้วทำไมถึงไม่รับ เธอมีเรื่องสำคัญมากๆที่อยากจะบอก เพราะในตอนนี้เธอพบมันแล้ว สายพันธุ์ของสัตว์ที่ตาบอด แต่กลับมี DNA ที่พัฒนาดวงตาได้ ซึ่งมันก็ทำให้เอียนตื่นเต้นมากๆ และจะเดินทางไปที่แลบทันที โดยที่ลืมคิดไปเลยว่าโซฟีเธอกำลังน้อยใจอยู่ เพราะวันนี้มันเป็นวันแต่งงานของทั้งคู่ และเอียนก็พยายามจะสวมแหวนแต่งงานให้กับโซฟี ในตอนแรกเธอก็พยายามปฏิเสธออกมา เพราะเธอเชื่อในเรื่องโชคลาง แต่เธอก็ไม่อาจปฏิเสธชายผู้เป็นที่รักได้ เพราะเอียนได้พูดว่า ผมเชื่อว่าเราคือเนื้อคู่ที่กลับชาติมาเกิด เราคืออะตอมเล็กๆ ที่แยกออกจากกันเมื่อนานมาแล้ว ผมรู้จักคุณ คุณรู้จักผม เรารู้จักกันมาตลอด และตอนนี้เราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว และเอียนก็ได้พาโซฟีไปที่ห้องแลบด้วยทันที พอมาถึง เอียนก็เริ่มแนะนำโซฟีให้เคเลนรู้จัก และยังบอกอีกว่าเธอคือภรรยาของผม และในระหว่างที่ทั้งสองคุยกันอย่างถูกคอ และก็ตื่นเต้นกับการวิจัยครั้งนี้มาก เคเลนก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความอึดอัด เพราะโซฟีเอาแต่ยืนทำหน้าบึ้ง ไม่พูดจาหรือมีส่วนร่วมอะไรเลย ทำให้เคเลนตัดสินใจขอตัวออกไปจากที่นี่ เพื่อจะได้ทิ้งให้ทั้งสองอยู่ด้วยกันตามลำพัง และมันก็มีปัญหาขึ้นมาทันที พอโซฟีรู้ว่าเอียนกำลังจะทำให้ไส้เดือนสายพันธุ์นี้มีดวงตา เพราะเธอนั้นเชื่อในพระเจ้า เธอเปรียบเทียบว่าถ้าคุณรู้ว่ามนุษย์สามารถกลายพันธุ์และมองเห็นโลกอีกใบหนึ่งที่อยู่ด้านบนได้ คุณจะรู้สึกยังไง โซฟีเธอยังคงเหมือนเดิม เธอเชื่ออะไรพวกนี้ แต่เอียนนั้นไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อว่าวิญญาณมีจริง และก็ไม่เชื่อในเรื่องพระเจ้าเช่นกัน แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเห็นต่างกันยังไง ทั้งคู่ก็ยอมกันและกันเสมอ พอโซฟีเห็นเอียนเริ่มหงุดหงิดหรือไม่พอใจ เธอก็จะเปลี่ยนเรื่องและทำให้ทุกอย่างดีขึ้นในทันที และมันก็เกิดเรื่องตลกขึ้น เอียนพลาดเอามือไปเท้าชั้นวาง จนทำให้สารเคมีในถาดกระเด็นเข้าดวงตา และถ้าไม่รีบล้างออกในตอนนี้ ตาก็อาจจะบอดได้ ทำให้เอียนรีบใช้โซฟีให้รีบโทรตามเคเลนมาช่วย และสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่เขานั้นจะต้องปิดดวงตาเอาไว้อีก 12 ชั่วโมง ถึงจะกลับมามองได้ชัดเหมือนเดิม ระหว่างที่ทั้งสองกำลังจะกลับห้อง ลิฟต์ที่ห้องพักมันก็เก่ามาก มันหยุดอยู่ตรงกลางระหว่างชั้น แถมโซฟีนั้นก็ไม่มีเบอร์ติดต่อผู้ดูแลตึกอะไรเลย ทำให้เอียนนั้นเริ่มหงุดหงิดแล้วก็อึดอัด เพราะตาก็มองไม่เห็น จนเผลอพูดอะไรไม่ดีออกมา ส่วนโซฟีที่หึงเคเลนเป็นทุนอยู่แล้ว ก็ประชดออกมาว่า ให้โทรตามเคเลนหรือเปล่า แต่จู่ๆเสียงสลิงของลิฟต์ก็ดังสนั่นขึ้นมา เสียงมันดังราวกับว่ากำลังจะขาด ทำให้โซฟีเริ่มแสดงอาการหวาดกลัวออกมาทันที เอียนก็เลยตัดสินใจแกะผ้าปิดตาออก และพยายามที่จะเปิดประตูของลิฟต์ออก เพื่อที่จะได้ปีนออกไปจากที่นี่ แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว ลิฟต์มันกำลังจะตกจริงๆ เสียงสลิงมันเริ่มดังถี่ขึ้น และเมื่อเอียนปีนขึ้นมาได้สำเร็จ เขาก็พยายามตะโกนให้โซฟีลุกขึ้นมา แต่เธอก็เอาแต่กลัวและก็ไม่ลุกขึ้นมาสักที จนเอียนถึงกับต้องตวาดใส่ และเมื่อเธอยอมที่จะปีนขึ้นมา มันก็เป็นในขณะเดียวกันกับสลิงที่กำลังจะขาด และทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมาก เอียนดึงโซฟีออกมา พร้อมกับลิฟต์ที่ตกลงมาพร้อมๆกัน และเมื่อความตื่นเต้นเริ่มหายไป เอียนก็สังเกตได้ว่าเสียงหายใจของโซฟีมันก็เงียบหายไปเหมือนกัน และดวงตาของเอียนที่ยังไม่หายเป็นปกติดี สัมผัสได้ถึงของเหลวที่อยู่บนพื้น และเมื่อเอามือไปจับ เอียนก็ถึงกับสะดุ้ง เพราะมันก็คือเลือดที่ไหลออกมาจากท่อนล่างของโซฟี เธอได้เสียชีวิตลงแล้ว เอียนทำได้เพียงแค่กอดเธอเอาไว้ พร้อมกับตะโกนร้องไห้เหมือนคนขาดสติ จากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นเดือน เอียนแทบจะกลับมาใช้ชีวิตแบบคนปกติไม่ได้เลย ทั้งแอบเข้ามาเอายาในห้องแลบไปใช้ ทั้งขังตัวเองอยู่ในห้อง ทุกๆอย่างในห้องนี้ มันยังคงทำให้คิดถึงเธอ จนนานวันเข้า เพื่อนสนิทอย่างเคนก็เริ่มที่จะเป็นห่วง ส่วนเคเลนก็เช่นกัน เธออยากจะมาเยี่ยม อยากจะมาหาเพื่อจะช่วยอะไรเอียนได้บ้าง และวันนี้เธอก็มาหาที่ห้อง พร้อมกับงานวิจัยที่ไม่คืบหน้าไปไหนเลย เธออยากจะให้เอียนกลับไปทำวิจัยต่อ ในตอนแรก เคเลนก็ไม่รู้ว่าเอียนเป็นถึงขนาดไหน และเมื่อเธอรู้ว่าเป็นถึงขนาดนี้ เธอก็ดึงเอียนเข้ามากอด และมันก็ทำให้เธอได้รู้แล้วว่า เอียนนั้นอ่อนแอมากแค่ไหน แต่จู่ๆเธอก็โดนเอียนจูบ เอียนคงคิดถึงโซฟีมาก ส่วนเคเลนที่ยอมให้จูบ หรืออันที่จริงแล้ว เธอนั้นแอบชอบเอียนมาตลอด 7 ปีต่อมา ตอนนี้เอียนกลายเป็นศาสตราจารย์แล้ว แถมยังสามารถสร้างดวงตาให้แก่สัตว์ที่ไม่มีดวงตาได้ แม้ว่ามันจะขัดต่อความเชื่อเรื่องพระเจ้า ผู้คนที่นับถือในพระเจ้าต่างก็เชื่อว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างดวงตา แต่เอียนก็ได้ตัดข้อโต้แย้งเรื่องนี้ โดยการเขียนหนังสือที่มีชื่อว่า The Complete Eye มันรวบรวมทุกขั้นตอนในการวิจัยสร้างดวงตาเอาไว้ ทุกๆอย่างมันมีข้อเท็จจริง และตอนนี้ เอียน เคน และเคเลน ก็เป็นทีมผู้สร้างไบโอเมตริก เป็นโปรแกรมที่ใช้บันทึกดวงตา และแยกแยะว่าใครเป็นใครได้ ส่วนความสัมพันธ์ของเอียนและเคเลน มันก็เริ่มจากวันนั้นที่ทั้งสองได้จูบกัน และทั้งคู่ก็กำลังจะมีลูกด้วยกันแล้ว ส่วนเอียนที่เลิกคิดถึงโซฟีที่จากไปนานแล้ว จู่ๆวันนี้มันก็มีอะไรมาทำให้คิดถึง สาวเซอร์ที่มายืนใกล้ๆเขา เธอกลับใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกับโซฟี มันเป็นกลิ่นที่เอียนยังคงจำมันได้ และในคืนนี้ เอียนก็รู้แล้วว่า น้ำหอมยี่ห้อนี้มันมีชื่อว่าอะไร เอียนยังคงคิดถึงใบหน้าของเธอ กลิ่นกายของเธอ รวมถึงสัมผัสอื่นๆที่เคยมีด้วยกัน โดยที่เจ้าตัวไม่รู้เลยว่า ภรรยาท้องแก่กำลังแอบยืนมองอยู่ด้านหลัง ทำให้เอียนต้องรีบสารภาพออกมาว่า นี่เป็นครั้งแรก ผมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ผมขอโทษ และยอมรับออกมาว่า วันที่ติดอยู่ในลิฟต์ ความคิดเลวร้ายในหัวของผม ผมถามกับตัวเองว่า ผมจะติดอยู่ในลิฟต์กับผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิตอย่างนั้นหรอ เพราะด้วยความหงุดหงิด และความที่คิดเห็นไม่ตรงกัน มันจึงทำให้เขารู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันนี้ และก็ยังไม่มีโอกาสได้ขอโทษ หรือบอกลาเธอเลย ส่วนทางด้านเคเลน เธอก็เป็นคนดีมากๆ เธอคิดโทษตัวเองมาตลอด ที่เรียกให้มาห้องแลบในวันนั้น และสุดท้ายทั้งคู่ก็พยายามปรับความเข้าใจกันได้ และอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจอย่างที่เคยเป็นมาตลอด วันเวลาผ่านไป จนถึงวันที่เคเลนได้คลอดเจ้าตัวน้อยออกมา และระบบที่เอียนพัฒนามาตลอดเกือบ10 ปี ก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันแล้ว นั่นก็คือระบบสแกนม่านตา หาชุดของจุดและรอยแยกภายในดวงตา แม้ว่าในตอนนี้มันยังไม่ผ่านกฎหมาย ต้องให้พ่อแม่เซ็นยินยอมก่อน ถึงจะทำการสแกนเข้าระบบได้ และเมื่อสแกนเจ้าตัวน้อยเสร็จ มันก็เกิดสิ่งผิดปกติขึ้นที่คอมพิวเตอร์ ดวงตานี้มันเคยถูกสแกนเข้าระบบไว้อยู่แล้ว และเป็นชายที่ชื่อว่า พอล เอ็ดการ์ เดอรี่ แต่ทุกๆคนนั้นก็ไม่ได้สงสัยอะไร หรือแปลกใจอะไรกับมันมากมายนัก เพราะมันอาจจะแค่ไปคล้ายกันเท่านั้น และหลังจากนั้นไม่นานนัก ทางโรงพยาบาลก็ติดต่อมาทั้งคู่ และบอกว่าผลตรวจเลือดและปัสสาวะของเด็ก มีความเสี่ยงที่จะเป็นออทิสติก จึงอยากจะขอตรวจสอบและทดลองเพิ่มทำให้เอียนกับเคเลนถึงกับแปลกใจ เพราะทั้งคู่นั้นเป็นถึงด็อกเตอร์เหมือนกัน แต่ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรผิดปกติกับลูกของเขาเลย พอมาถึงการทดสอบมันก็แปลกมาก มันแปลกซะจนเคเลนต้องถามออกมาว่า การทดสอบนี้มันเกี่ยวข้องกับออทิสติกยังไง และเมื่อเริ่มการทดสอบการตอบสนอง รูปภาพสองภาพตั้งอยู่ด้านหน้าของเด็ก และก็สังเกตว่าเด็กสนใจมองภาพไหนเป็นพิเศษ ภาพฟาร์ม ภาพร้านอาหาร Dan's Diner ภาพสุนัข และสุดท้ายที่ทำให้เคเลนถึงกับต้องพูดว่าพอได้แล้ว นั่นก็คือภาพของผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่ง ที่ทำให้ลูกของพวกเขานั้นจ้องมองไม่หยุด จนถึงกับร้องไห้ออกมา พอกลับมาที่บ้าน ทั้งคู่นั้นก็เริ่มปรึกษากัน เพราะทั้งคู่รู้ว่านี่ไม่ใช่การทดสอบออทิสติกแน่ๆและพอหาข้อมูลดูแล้ว มันก็ปรากฏว่าทุกๆภาพนั้นคือสถานที่จริงทำให้วันต่อมา เอียนก็เริ่มออกเดินทาง ร้านอาหารแห่งนี้ มันตั้งอยู่ไม่ห่างจากฟาร์มโคนมมากนัก และเอียนก็เดินทางต่อ ในระหว่างทาง เอียนก็ต้องหยุดรถให้กับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังจะพาวัวข้ามถนน และเมื่อได้พูดคุยกัน เธอคนนี้ก็เป็นลูกสาวของพอลเอ็ดการ์เดลลี่ และเธอก็คิดว่าเอียนนั้นเป็นนักข่าวหรือทีมทำสารคดี เพราะเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว มีคนมาขอถ่ายรูปที่ฟาร์ม และในระหว่างที่เอียนกำลังสับสน แล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันคืออะไรกันแน่จู่ๆสุนัขที่เห็นในภาพถ่ายก็เดินเข้ามาใกล้ๆ พร้อมกับหญิงสูงวัยที่อยู่ในภาพถ่ายเช่นกัน และสิ่งที่ทำให้เอียนต้องขอตัวกลับในทันที นั่นก็คือพอลเอ็ดการ์เดลลี่ได้เสียชีวิตไปแล้ว พอกลับมาที่บ้าน เอียนก็ตามเคน มาหารือถึงเรื่องราวทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น ว่าชายที่ชื่อว่าพอลเอ็ดการ์เดลี่ได้เสียชีวิตไปก่อนที่ลูกพวกเขาจะเกิด หรือพูดง่ายๆก็คือ 10 เดือนก่อนหน้านั้น และระบบ biometric มันไม่ได้แยกแยะจากสีของดวงตา แต่เป็นจุดและรอยแยกต่างๆ ซึ่งมันก็ตรงกัน 100% เลย และพอเคนรู้ชื่อของแพทย์หญิงคนนั้น คนที่ตามลูกของพวกเขาไปทดสอบออทิสติก เขาก็ถึงกับแปลกใจ เพราะเธอคนนี้เป็นหนึ่งใน 5 คนที่สามารถเข้าฐานข้อมูลของ biometric ได้ ซึ่งแม้ว่าเคนจะเป็นถึงเจ้าของสิทธิบัตร แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าดูข้อมูลทั้งหมดได้เลย แสดงว่ามันต้องมีอะไรสำคัญมากๆอย่างแน่นอน และเคเลนก็เริ่มพูดออกมาตรงๆ เธอคิดว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องกลับชาติมาเกิด ที่คนพวกนั้นกำลังศึกษากันอยู่แน่ๆ เอียนก็เลยเอาภาพถ่ายจากคอมพิวเตอร์ให้เคน เพราะเขานั้นเคยถ่ายดวงตาคนในครอบครัว หรือญาติๆของพวกเขาที่ตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้ว และเมื่อเอารูปภาพดวงตาทั้งหมด ค้นหาผ่านโปรแกรม biometric มันก็แสดงให้เห็นถึงสถานที่ที่พวกเขานั้นเคยไป หรือเคยได้สแกนดวงตาที่นั่นเอาไว้ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าแปลกเท่าไหร่ เพราะมันเป็นวันและเวลาก่อนที่พวกเขาจะเสียชีวิต แต่ทันใดนั้นเอง เคเลนก็พูดขึ้นมาว่า ทำไมไม่ลองของโซฟีดูล่ะ และเมื่อเริ่มค้นหา ก็พบกับดวงตาของเธอ และมันก็ถูกสแกนเอาไว้ที่ห้องสมุดของเมืองเดลี ประเทศอินเดีย และมันก็ทำให้เอียนถึงกับขอตัวออกไปข้างนอก ก็เพราะว่ามันเพิ่งถูกสแกนไว้เมื่อ 3 เดือนที่แล้ว ทำให้คืนนี้ทั้งคู่ต้องถกเถียงกันอย่างหนัก เพราะเคเลนอยากให้เอียนไปที่อินเดีย ไปหาความจริงว่ามันใช่เธอจริงๆหรือเปล่า เพราะถ้าใช่ มันจะเป็นการพลิกหน้าของวงการวิทยาศาสตร์ไปเลย ถ้าดวงตาที่เหมือนกัน และสมองก็ยังจดจำเรื่องราวในอดีตได้ ดวงตาก็จะเป็นเหมือนกับวิญญาณของเราเลย แต่เอียนนั้นไม่อยากจะกลับไปอยู่จุดนั้นแล้ว ไม่อยากจะกลับไปคิดถึงเธออีก แต่สุดท้าย เคเลนเธอก็โน้มน้าวสามีเธอได้ เพราะเธอนั้นรู้จักสามีเธอดี เอียนยังคงรักและคิดถึงโซฟีมาตลอด และเอียนก็เริ่มออกเดินทางไปที่ประเทศอินเดีย และก็ได้รู้ว่าที่ประเทศอินเดียนั้นเริ่มที่จะใช้ระบบ biometric กันแล้ว หลังจาก1ปีที่ผ่านมา มีประชากรอินเดียถึง1ล้านคนที่ได้สแกนดวงตาเข้าระบบเอาไว้ ทำให้การไปหาดวงตาคู่นี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้ว เอียนเริ่มที่ศูนย์ช่วยเหลือชุมชน สถานที่ที่มีการสแกนดวงตาล่าสุดของโซฟี และก็ทำให้ได้พบกับคนที่ดูแลที่นี่ เธอมีชื่อว่าปรียา เอียนเอาดวงตาของโซฟีให้ปรียาดู โดยบอกเธอว่า โดยรอบใบหน้าและสีของดวงตาอาจจะไม่ใช่แบบนี้ คุณพอจะรู้จักบ้างไหม ซึ่งมันก็น่าแปลกมาก ปรียาบอกกับเอียนว่า ฉันคิดว่าฉันรู้จักเธอนะ เพราะเด็กคนนี้มีดวงตาที่เป็นเอกลักษณ์มาก เด็กที่มีดวงตาแบบนี้เธอมีชื่อว่าซาโลมีนา และก็ไม่ได้เจอเธอมา 2-3 เดือนแล้ว ทำให้เอียนเอ่ยปากออกมาว่า ผมจะบริจาคเงินให้ ถ้าคุณจะกรุณาช่วยผมตามหาเด็กคนนี้ และในวันต่อมา ปรียาก็นัดเอียนมาเจอกันที่ตลาดคาโล ที่แห่งนี้มันแออัดมาก ภายใน 30 ช่วงตึกนี้มีคนอาศัยอยู่นับล้าน และปรียาก็ได้ข้อมูลที่อยู่ของซาโลมีนามาแล้ว เธอไม่มีพ่อแม่หรือญาติญาติเธอเป็นเหมือนเด็กเล่ร่อน ที่ต้องย้ายที่นอนไปเรื่อยๆเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ และในคืนนี้ เอียนก็เล่าทุกๆอย่างให้กับเคเลนฟัง เพราะโอกาสมันน้อยมาก และมันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาเด็กคนนั้นเจอ แต่จู่ๆเมื่อเอียนมองไปที่รูปภาพของเด็กๆในตลาด เขาก็เกิดไอเดียที่อยากจะลองทำอะไรบางอย่างขึ้นมา ไม่รู้ว่าสิ่งที่เอียนกำลังทำอยู่นี้ เขาคิดถูกหรือคิดผิดกันแน่ ป้ายโฆษณาพร้อมกับเงินรางวัล ถ้าหากใครมีดวงตาที่คล้ายแบบนี้ ให้ติดต่อมาหาตามเบอร์ด้านล่าง และตลอดทั้งวันทั้งคืน คนก็โทรเข้ามาหาไม่หยุด เอียนใช้วิธีถามอายุของคนที่โทรเข้ามา และทั้งหมดก็ล้วนแต่มีอายุมากกว่า 10 ปีขึ้นไปทั้งนั้น จนเอียนก็เริ่มจะถอดใจขึ้นมาบ้างแล้ว และเมื่อได้นั่งคุยกับปรียา วันนี้เธอก็เริ่มบทสนทนาที่เปลี่ยนไป เธอถามเกี่ยวกับศาสนาของเอียน อันที่จริงแล้ว เอียนไม่มีศาสนา เอียนไม่เชื่ออะไรเกี่ยวกับวิญญาณ หรือความเชื่อทางศาสนาเลย เขาเชื่อในวิทยาศาสตร์เท่านั้น ปรียาเลยเล่าให้ฟังว่า วันหนึ่ง มีนักวิทยาศาสตร์ถามดาไลลามะว่า จะทำยังไงถ้าหากวิทยาศาสตร์สามารถหักล้างความเชื่อทางศาสนาของท่านได้ และหลังจากที่ได้ครุ่นคิดแล้ว ดาไลลามะจึงได้ตอบว่า เราจะอ่านเอกสารและงานวิจัยทั้งหมด และจะพยายามศึกษา และจะพยายามเข้าใจกับสิ่งนั้น สุดท้ายหากเป็นที่กระจ่าง ว่าวิทยาศาสตร์สามารถหักล้างความเชื่อทางจิตวิญญาณของเราได้แล้วนั้น เราจะยอมเปลี่ยนความเชื่อของเรา เมื่อปริยาเล่าให้ฟังเสร็จ เธอก็หันไปมองที่เอียนแล้วก็ถามว่า เอียน และถ้าหากจิตวิญญาณสามารถหักล้างความเชื่อ ทางวิทยาศาสตร์ของคุณได้ล่ะ และวันนี้เคเลนเธอก็หมดความอดทนแล้ว เธอโทรตามให้เอียนกลับบ้านได้แล้ว และในขณะที่เอียนกำลังตัดสินใจอยู่นั้นจู่ๆก็สังเกตเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังยืนมองดูป้ายโฆษณาของเอียนอยู่ ดวงตาของเธอแตกต่างจากคนอื่นมากๆ แม้ว่าจะมีสีที่ไม่ตรงกับโซฟีก็ตาม และเมื่อถามชื่อของเธอ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือซาโลมีนาทำให้เอียนรีบโทรไปหาปียาทันที บอกว่าได้เจอกับซาโลมีนาแล้ว และก็จะพาเธอไปที่โรงแรม หาอาหาร หาขนมให้เธอทาน และเมื่อเอียนเริ่มถ่ายภาพดวงตาของซาโลมีนา มันก็ทำให้เขานั้นถึงกับหยุดชะงัก เมื่อดวงตาของเธอนั้นโดนแสงแฟลช มันกลับมีสีที่ถูกซ่อนอยู่ด้านใน และเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับโซฟี มันก็ตรงกันทุกอย่าง ทำให้หลังจากนี้ เอียนจะเริ่มทำการทดลองพร้อมกับเคเลน โดยการเอารูปภาพและสิ่งของต่างๆที่เป็นของโซฟี และก็ให้ซาโลมีนาเลือก ว่าหนูชอบอันไหนมากสุด 3 รูปแรกที่เลือกนั้นมันตรงทุกอย่าง หมากฝรั่งที่เธอชอบ นกยูงสีขาว และภาพรูปปั้นในสุสานเซนต์แอน แต่หลังจากนั้นมันก็ถูกบ้าง ไม่ถูกบ้าง และเคเลนก็สังเกตว่า จิตใจของเอียนไม่มั่นคงแล้ว เขาดูหงุดหงิด หรืออันที่จริงแล้ว เอียนกำลังผิดหวัง ส่วนซาโลมิน่าก็เริ่มกดดัน เพราะมันมีแต่คำพูดว่า ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง และเมื่อรูปภาพสุดท้ายถูกหยิบขึ้นมา ผู้หญิง3เชื้อชาติ3สไตล์ และหนึ่งในนั้น มันก็คือรูปภาพของโซฟี ซาโลมิน่าตัดสินใจช้ากว่าทุกๆภาพที่ผ่านมา แต่สุดท้าย เธอก็เลือกโซฟี และเมื่อถึงเวลาสรุปผล ซาโลมิน่าเธอตอบถูกแค่ 44% และในตอนนี้ เอียนก็ยังเชื่อเรื่องตัวเลขและข้อเท็จจริง มันถูกต้องทุกอย่าง เอียนคิดว่าทุกอย่างที่เขากำลังทำอยู่นี้ มันเป็นสิ่งที่โง่เขลา แม้ว่าเคเลนพยายามจะถามถึงความรู้สึกที่มันไม่ใช่มาจากความคิดของเอียนแล้วก็ตาม เขาก็ยังเชื่อว่ามันไม่ใช่ ส่วนเด็กน้อยอย่างซาโลมิน่า ก็คิดว่าเธอนั้นทำมันได้ไม่ดีพอ เธอขอโทษที่ตอบผิด แต่เอียนก็ไม่ได้คิดจะว่าอะไรเธอ ยิ้มและก็กำลังจะพาเธอกลับบ้าน ทุกๆอย่างมันคงจบลงแล้ว แต่ในขณะที่กำลังยืนรอลิฟต์ ซาโลมิน่าก็ทำท่าทางแปลกๆและเมื่อประตูลิฟต์เปิดออก เธอร้องไห้แล้วก็พูดว่าหนูกลัว หนูกลัว ซ้ำๆแบบนี้ไม่หยุด และแล้ว ความทรงจำเมื่อ8 ปีที่แล้วของเอียนก็กลับคืนมา เธอร้องไห้ และโผล่เข้ากอด ความรู้สึกของเอียนนั้นมันเปลี่ยนไปแล้ว น้ำตาของเขานั้นมันได้ไหลออกมาเอง เมื่อความรู้สึกมันบอกว่า เด็กคนนี้คือโซฟี คือคนรักของเขา และหนังเรื่องนี้ก็ได้ตัดจบลง พร้อมกับปริยาที่เพิ่งเดินทางมาถึงที่โรงแรม หลังจากนี้เอียนน่าจะรับโซฟีไปอยู่ด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หนังเรื่องนี้มีความตื่นเต้นและน่าติดตาม แบ่งออกเป็น3เหตุการณ์เลยนะครับ ช่วงต้นที่ได้รู้จักโซฟี ช่วงกลางที่เริ่มรู้ว่ามีคนกลับชาติมาเกิด จนต้องทำวิจัยและทดลองกันอย่างลับๆ และตอนสุดท้ายที่ตามหาโซฟี ลองไปหาชมกันได้นะครับ ถ้าผมเล่าอะไรผิดพลาดตรงไหนไป ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามช่อง EDDY Movie หรือกดถูกใจคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย